อี วี Level เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยเปิดใช้ฟังก์ชันนี้เหมือนกัน ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อืม อ๋อ มันคือปุ่มคล้ายๆปุ่ม on off หน้าจอนะครับ เปิด เพราะว่าผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะ มีประโยชน์ตรงไหน สมมุติว่าเราเปิดใช้งานอยู่นะครับ แต่เราไม่ได้จะ record คือเพราะทุกครั้งที่เปิดมันขึ้นมาเนี่ย พอมันเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะติดใช่ไหมครับ พอมันติดเนี่ย กินแบตเตอรี่ครับ ใช่ไหมฮะ มันกินแบตเตอรี่ แล้วก็ ทุกครั้งเราก็ต้องปิดลงไปเพื่อไม่ให้มันกินแบตเตอรี่หรือพักจอแต่ นี่ครับ กดปุ่มนี้สวรรค์เกิด นะครับปาบเข้าไป จอปิดครับ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องไม่ต้องพับจอลง เห็นไหมฮะ ก็เปิดตลอดพอจะใช้งานก็ก็เปิดสวิตช์เหมือนเดิมครับ ปาบเข้าไป จอติดอ่า work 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 โอเค อ่าโอเคครับ ต่อมา ขออนุญาตมาที่หน้าเลนส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าเลนส์ตรงนี้มันไม่ ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ จากจากผ่านหน้าเลนส์เนี่ยมันไม่ได้ มันแค่ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ แต่เลนส์เนี่ยมันให้ช่วงวายที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด มิล ก็ถือว่าไวกว่าเดิม ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถือว่าก็ให้แบบ เลนส์ช่วงวายมา ถ้าสมมติเราเปิดเป็นเป็นช่วงวายอย่างเงี้ยครับ ก็จะให้โอเคทีเดียวนะครับ แต่ต่อไปอยากให้วายกว่านั้นจะซื้อเสริมอะแดปเตอร์เลนส์เสริมก็ได้ นะครับ ซึ่งต้องหาอะแดปเตอร์ที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรมาใส่ นะครับผม โอเค เอ่อ ตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้สายคล้องสายสายคล้องสายสะพาย ซึ่ง ผม ดูในกล่องแล้ว ให้มาไหม ผมดูในกล่องไม่ได้ให้สายสะพายมา แต่ของพานาจะให้มานะครับ เพื่อนๆต้องไปหาซื้อมาใส่เองนะครับ โอเค หมุนให้ดู นางงามอีกหนึ่งรอบครับผมมา สวยงามครับผม เห็นไหมฮะ ดูอีกรอบครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ดีไซน์ ดูเป็นโปรที่สวยตัวหนึ่งในราคาที่ไม่สูง สามารถจะเรียกภาพลักษณ์ ได้เยอะมากครับ เรียกภาพลักษณ์ ของแค่ดูภายนอกได้เยอะนะครับ คืออย่าไปดูภายในมันนะครับ แต่ทุกคนแน่นอนว่าอย่าลืมว่าซื้อกล้องไม่ใช่มองแค่ภาพลักษณ์อย่างเดียวอย่าลืมประสิทธิภาพภายในด้วยนะครับ มันเลยต่างกันแต่ใครไหวแค่ไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ไม่มีใครบังคับให้ใครสามารถจะซื้อกล้องรุ่นไหนได้นะครับ ใครๆก็อยากได้กล้องดีทั้งนั้นครับ แต่บัดเจ็ตบางคนอาจจะไม่ ไหว หรือไม่เหมาะคิดว่ามันไม่เหมาะกับงานแค่นี้เพียงพอก็เพียงพอแล้วครับ คือแค่นี้ผมว่าแค่นี้ก็ทำงานได้หลากหลาย แล้วก็รับงานได้หลากหลาย มาก แล้วก็ดูดีด้วยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ โอเค อีกครั้งนะครับ ว่ากล้องตัวนี้ นะครับทั้งหมดโดยภาพรวม นะครับโอเคสวยงามครับสรุปไอ SONY ตัวนี้เนี่ยมันก็บันทึกได้สองระบบนะครับทั้ง High Def เป็น Full HD นะครับหรือจะเป็น Standard ไอ Standard ก็ได้นะครับเราเลือกสามารถปรับเลือกได้ในตัวของกล้องเลยนะครับมันจะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้อยู่แล้วก็เพื่อนๆต้องทำใจนะครับสเปคของมันเนี่ยแน่นอนมันเป็นใช้ชิป CMOS ซึ่งเป็นใช้ CMOS เดียว นะครับใช้ CMOS เดียวในการประมวลภาพซึ่งจะต่างกับกล้องตัวที่แพงกว่าของมันนะครับจะเป็น สาม CMOS ซึ่งได้ประสิทธิภาพของภาพที่ดีกว่า นะครับแต่แน่นอนมันก็จะชดเชยด้วยอย่างอื่นให้มานะครับก็คือพวกมีเลนส์ เลนส์ที่ไวกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปชม รายละเอียดของในส่วนของของของเมนูกันเล็กน้อยนะครับผมก็จะไม่ลงรายละเอียดที่ลึกนะครับแต่จะเปิดให้เพื่อนๆชมรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็บอกอะไรที่มันเพื่อนๆจะให้ความ สำคัญหรือมุ่งเน้นในเรื่องถามกันเรื่องนั้นบ่อยๆส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันปรับตั้งค่าก็คือมันจะคล้ายกันปกตินั่นแหละครับนะครับ ผมจะ สาธิต ผม ออนแล้วนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีไฟติดแล้ว นะครับ นะมีไฟติดแล้วแล้วอยู่ก็อยู่ในโหมด โหมดถ่ายวิดีโอนะครับดูไฟตรงนี้ คราวนี้เนี่ย ผม นะครับ เปิดจอ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองหมุนจอดูนะ ผมจะลองหมุนจอดูว่ามันจะหมุนองศาได้แค่ไหน เพราะว่าบางทีเราอาจจะจำเป็นในการที่จะใช้ จออย่างนี้ จอ อ๋อโอเค หงายได้ไหมได้โอเค นะครับมันสามารถสามารถหงาย หงายขึ้นได้อย่างนี้นะครับ สุดแค่นี้นะครับเป็นแนว ระนาบกับตรงนี้นะครับไม่สามารถจะหงายเกินกว่านั้นได้ไม่งั้นจะหักนะครับ แล้วก็ สามารถจะหมุนองศาไปเก้าสิบองศาของซ้ายกับขวานะครับ นะฮะ เก้าสิบองศาของซ้ายกับขวา แต่ไม่สามารถจะหันไป ทางนู้น หันไปทางนู้นไม่ได้ นะครับได้แค่นี้นะครับ จอมันเนี่ยเป็นทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตภาษา ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อมาใหม่เนี่ย คือเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้เซตเวลานะครับ ถ้าเราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะให้เราเซตเวลาซึ่งปกติแล้ว ผมเนี่ยก่อนจะทำการส่งสินค้าลูกค้าหรืออะไรเนี่ยผมจะขออนุญาตลูกค้า หรือเซตไม่ให้ลูกค้าเลยนะครับให้เป็น บ้านเราเนี่ย จะมีเวลาของกรุงเทพอยู่เห็นไหมฮะ จะมีเวลาอยู่ รู้เห็นกันหรือเปล่า น่าจะเห็นกันนะฮะอ่า เวลาอยู่นะครับ ผมก็จะทำการเซตเพราะมัน touch screen นะครับ เนี่ยผมว่า ตรงนี้แสงก็ไม่เยอะนะครับ ผมกำลังทดสอบลองซูมวายดู นะครับ การ control นี่ก็อยู่มือเลยฮะนิ่มดี นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง อยู่ในเป็นถ่าย high def ครับจอมันก็เลยเต็มจออย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราอยาก อยากถ่ายเป็น standard สี่ต่อสาม เราสามารถเลือกเข้าได้ในเมนูนะครับ โดยที่ มันต้อง touch เอาซึ่งเมนูมัน มัน มันอาจจะเล็กคือจอมันเล็กไงครับ จอมันเล็กก็เลยแบบ มันกด ยากนิดนึงใครนิ้วใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยอาจจะกดยากหน่อยนะครับ ผมขออนุญาต เซตเป็นภาษาไทย เฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมเปิดเป็น standard ให้ดูก่อน นะฮะเห็นไหมฮะเวลาเราปรับ ปรับเป็น High Def Standard เนี่ยมันจะมีให้กดเลือกใช่ไหมฮะตอนนี้มันอยู่ใน High Def ผมจะเลือกเป็น Standard เมื่อกี้อยู่ใน High Def เนี่ยมันเต็มจอใช่ไหมฮะเพราะจอเป็น Wide Screen นะครับ ผมกดเป็น Standard มันก็จะให้เราถามว่าตกลงเราเลือก Standard ใช่ไหม อ่ามันก็จะปรับให้เรา ครับ โอเคเห็นไหมฮะตอนนี้ผมผมเซตหน้าจอ เป็นภาษาไทยละ นะครับ ขออนุญาตครับ จะได้เห็นกันชัดๆผมได้เห็นด้วยครับ ถ้าปกติเราปิดเมนู นะครับใน touch screen เอา ครับ ซูม wide นะฮะ ตอนนี้อยู่ในโหมด ไอไอ auto นะครับ นะฮะก็คือระบบ auto นั่นเองเวลาเราจะมาปรับโหมดต่างๆผมไม่ชอบ คือกล้องในระดับนี้จะคือไม่ชอบตรงที่เอ่อการปรับใช้งานเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวก คือหมายความว่าถ้าในกล้องเกรดเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ คือคือต้องทำใจ นะครับคือเราต้องปรับตัวให้ใช้งานจนจนคล่องตัวแต่ถ้าเป็นกล้องที่สูงกว่านี้เนี่ยมันจะมีปุ่มต่างๆเนี่ย ครบในการใช้งานทำให้ผมสามารถ control หรือทำงาน จัด control อะไรต่างๆได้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 ค่อนข้างจะรวดเร็วสะดวกคล่องตัวแต่ตรงนี้เนี่ยพอมา touch แล้ว ผมจะต้องมาเสียเวลาในการเลือกโหมดต่างๆนะครับ นะฮะ อ่า นี่ผมเข้าในอยู่ในโหมดเมนูเห็นไหมฮะ เมนู ก็จะมีให้เลือกเมนูต่างๆแล้วก็เลือกปรับ ได้นะครับ กล้องที่เป็นระบบพาวเนี่ยมันจะมีไม่ว่าซื้อประเทศไหนเนี่ยมันจะเซตเป็นภาษาไทยได้หมดนะครับไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ คือในในเมนูนี่มันก็จะมีการให้เซตค่าต่างๆอย่างครบถ้วนนะครับทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวิดีโอนะครับไม่ว่าจะมีโหมดอะไรต่างๆไหมฮะ มีโหมดการตัวแปลงเลนส์โหมด steady shot อะไรเราจะปิดเปิดอะไรอยู่ในนี้หมดเลยเห็นไหมฮะ เปิดหรือมาตรฐานหรือปิดอะไรเงี้ยเราสามารถจะมาปรับเซตในนี้ได้ นะครับ หรือเอ่อ ในที่แสงน้อย นะครับเราจะเปิดทำงานในที่แสงน้อยในก็จะมีให้ใช้ในในนี้หมด นะครับ ตรวจจับใบหน้ามีหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะ หารอยยิ้มพวก tracking อะไรเงี้ยครับกล้องวิดีโอส่วนใหญ่รุ่นใหม่ก็จะมีฟังก์ชันนี้มาให้หมด นะครับ การตั้งค่าบันทึกเสียง อะไรต่างๆมีหมด นะฮะ โอเค ดูภาพอะไรก็มาเข้าในเมนูตรงนี้ได้หมดนะครับ นะครับมันจะมีเมนู ต่างๆนะฮะเวลาเราเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะฮะเชื่อมต่อเขียนลงดิสหรือหรือจะเป็นพวก Hard Disk External ที่ลักษณะของจะโอนไฟล์อย่างเงี้ยครับผ่าน ยู เอส บี อย่างงี้ก็มาเซตตรงนี้ได้ ข้อมูลแบตเตอรี่ มันก็จะแจ้งจำนวนแบตเตอรี่เหลือแค่ไหน นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ละอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอก นะครับ Format Media มาดู ใช่ไหมให้เลือก ให้เลือกเป็นว่าหน่วยความจำภายในหรือว่ายังไงมันจะมีให้เลือกด้วยตอนนี้มันอยู่ในหน่วยความจำภายในครับ นะฮะ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะ คือหลายคนจะถามมาเยอะมากเราจะมีปัญหากับตรงนี้ว่าการตั้งค่าสัญญาณออก ก็คือเพื่อนๆหลายคนที่ทำงาน ด้านสวิตช์อย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่าจะถามกันว่ากล้องรุ่นนี้มันเอาสัญญาณออกเป็น สิบหกต่อเก้า หรือ สี่ต่อสาม กล้องตัวนี้สามารถจะตั้ง ได้ครับ นะฮะ ขออนุญาต กดลำบากนิดนึง นะครับเมื่อกี้ผมกดพลาดเพราะว่านิ้วผมใหญ่แต่ว่าจอมันเล็กด้วยครับทำให้เราเราเรากดยากนิดนึง อ่าโอเค ใช่ไหมกดพลาดอีกแล้ว นะครับ ผมจะเลือกสัญญาณเนี่ยครับเลือกสัญญาณ นี่มันจะมีให้เลือกนะครับ ถ้าชนิดของทีวี คือเราจะเลือกสมมติเราต่อออก จอที่เป็นขนาด สี่ต่อสาม อย่างเงี้ยนะครับ ที่ไม่เป็น wide screen เราสามารถเลือกได้เป็น สี่ต่อสาม เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราเป็น สิบหกต่อเก้า เป็น wide screen เราก็เลือก สิบหกต่อเก้า ได้เลยนะครับ มันก็จะเอาสัญญาณนั้นไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ผมลอง test ดูแล้วไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ มันจะมีให้เลือก component นะครับ ขนาดไหน มันจะมีให้เลือกหมดเลย เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือเลือกจอแสดงผล ตรงนี้ครับ จอแสดงผลหมายความว่า ณ ตอนนี้ถ้าเราต่อสายสัญญาณเอาสัญญาณออกไปทางจอหรือโปรเจคเตอร์เนี่ย มันจะเป็นไม่มี display ที่แสดงสถานะต่างๆของกล้องนะครับ มันก็จะเป็นโล่งๆไปเลย แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ แสดงผลออกจอไปเนี่ย มันจะมีเห็น display หมดเลยว่าตรงนี้หน้าจอของกล้องแสดงสถานะอะไรอยู่ นะครับ มากลับไป ตรงนี้ก็คงหมดปัญหาของหลายๆคนนะครับ เพราะว่ากล้องบางตัวที่ขายตอนนี้มันเอาสัญญาณไปส่งต่อเก้าอย่างเดียวนะครับ มันสามารถจะ เออ เขาเรียกอะไร มันตั้งเป็นสี่ต่อสามไม่ได้ครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาที่สัญญาณออกไปนะครับ แล้วก็ ค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เลือก เซตเยอะเลยนะครับนี่ฮะ หมดเลยนี่ก็เลือกสุดแล้วก็จะ set up อะไรต่างๆ ถ้าบางหลายคนเซตอยากเซตอะไรต่างๆเข้าเมนูอย่างเดียวนะครับ แล้วมาเลือก เลือก เลือก เลือกคือเลือกฟังก์ชันต่างๆที่ที่ทุกคนจะปรับอะครับ เข้ามาในโหมดนี้ แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมต้องมาเลือก คือถ้ายังยิ่งถ้ายังไม่คล่องเนี่ย แล้วมากดกดกดบางทีมันไม่ มันมันสมมติว่าเราจะเลือก white balance กล้อง white balance แสง white balance ภาพอย่างเงี้ย มันมัน มันต้องกดอย่างเงี้ยบางทีเราเผลอไปกด มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปบ่อยๆมันก็จะช่วย ช่วย ช่วยช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะครับ อีกอย่างนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่า ไอ้กล้องตัวนี้มันบันทึกได้สองระบบ คือ High Def ก็ได้ Standard ก็ได้ ผมลองเลือกเซตนะครับ ตั้งค่า นะครับ ตั้งค่า นะครับ เซตตั้งค่า ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราให้ให้ดูอีกครั้งนึงครับ เมื่อกี้อาจจะเบลอหน่อย เมนูนะครับ เข้าเมนู ครับ ตั้งค่า เอช ดี กับ เอส ดี Standard อ่า นะครับ มันก็จะให้เลือกใช่ไหมฮะ High Def Standard นะครับ สมมติเราเลือกเป็น Standard นะครับ มันจะเป็น สี่ต่อสาม นะครับ โอเค เลือกทำงานละ มันก็จะบอกว่าเราเตรียมพร้อมจะใช้งาน Standard ละ นะครับ สำหรับเเรื่องภาพของกล้องตัวนี้นะครับผมคิดว่า มันก็โอเคในระดับของมันเลยทีเดียวนะครับคือมันก็พัฒนาขึ้น สีสันอะไรก็ให้สีสันที่ที่ค่อนข้างจะตรง นะครับ ถูกต้องผมลองเล็งดู ตรงนี้แสงก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ให้ภาพที่ดีน้อย ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างแต่ยังถือว่าน้อยน้อยน้อยในน้อยกว่ากล้องรุ่นเก่าๆแต่ก่อน อย่างเงี้ยนะฮะก็ยังโอเคนะครับคือมันเหมาะกับ เหมาะกับ ใช้งานทั่วไปถ่ายงานพิธีถ่ายงานต่างๆนี่เหมาะเลยนะครับซื้อตัวนี้ไปเรียกว่า ผมคิดว่ามันคุ้มค่าดีนะครับ ก็อย่างที่ เห็นไปนะครับที่ผมรีวิวเบื้องต้นไปแล้วกันนะครับถือว่าให้แบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามันมีระบบของมันเป็นยังไงนะครับอย่าลืมว่าย้ำอีกครั้งนะครับว่า กล้องตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานบันทึกแบบภาพบรรยากาศงานข่าวงานอะไรพวกนี้ครับเหมาะสมมากนะครับ ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆซีเรียสในเรื่องคุณภาพมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนๆก็ต้องไปเล่น ในสเปคที่มันสูงกว่าซึ่งราคามันก็แลกกับราคาที่สูงกว่าเช่นกันแต่ผมว่าปกติแล้วในกล้องเกรดนี้จะเป็นกล้องที่ มีเพื่อนๆซื้อกันใช้เยอะมากเพราะราคามันไม่สูงนะครับแล้วหลายคนเนี่ยที่อยู่ในทั่วประเทศบ้านเราเนี่ย งบประมาณหรือ คือหรือแต่ละคนเนี่ย budget ไม่เท่ากันการงานของตัวเองลักษณะงานพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับยังไงผมก็อยากให้เพื่อนๆเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานผมย้ำทุกครั้งว่าให้เหมาะสมการใช้งานของตัวเราบางทีถ้าเราไปซื้อกล้องในราคาที่สูงกว่าการจำเป็นของเรานะครับบางทีมันจะเกินความจำเป็นนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่จะใช้งานมันขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าบางคนซีเรียสในเรื่องคุณภาพนะครับแล้วมีงบประมาณถึงเนี่ยแน่นอนว่าผมก็ อยากให้เล่นตัวที่สูงกว่าเพราะว่ามันมันมันให้คุณภาพที่ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่ลืมว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เปิดตัวมาราคาที่ถูกกว่าปกติถูกกว่าเดิมรุ่นเดิมอีกนะครับถูกกว่ารุ่นเดิม เอช ดี พัน ถูกกว่า เอ้ยถูกกว่า เอช ดี พัน อีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า ทาง DvReview เนี่ยจำหน่ายรุ่นนี้นะครับที่ถูกมากนะครับแล้วก็มีของแถมให้เพื่อนเยอะมากแล้วก็สามารถจะปรับเปลี่ยนของแถมได้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับเอ่อ ขอขอแถมในเรื่องหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ ไฟ แอล อี ดี Light นะครับ ตัวนี้ก็แถมมากับ กับกับ กล้อง ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี นะครับแล้วก็ให้แบตเตอรี่ นะครับให้แบตเตอรี่ในขนาด นี้มาด้วยนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับผม หรือจะเป็น Memory ก็ได้ครับเลือกคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือคือคือไฟก็ได้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบดวงนะครับนะครับตัวนี้เพื่อนๆซื้อกันเยอะมากถือว่าขายดีมากที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดเจ็ดเจ็ดศูนย์ของ Sony นะครับ ที่จะให้คือให้เลือก ไฟแบตเตอรี่กับการ์ดคือเลือกเอานะครับจะเอาคู่กันก็ได้นะครับแล้วก็ ขอแนะนำบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าหลายคนซื้อไฟตัวนี้ไปนะครับซึ่งมันจะมีฟิลเตอร์หลายสีให้มาแล้วแล้วก็มี hot shoe hot shoe สามารถถอดได้ นะครับ hot shoe สามารถถอดได้แล้วก็ มีที่เช็คแบตเตอรี่ นะครับต่างๆเดี๋ยวผมจะอาจจะไปทำแยกเวรีวิวทดสอบไฟตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ นะครับอ่าโอเคมีปุ่ม on off นะฮะแล้ว บวกสามารถ dimmer แสงได้นะฮะเพิ่มลดแสงได้ไหมฮะสว่างมากทีเดียวนะครับตัวนี้ ลดแสงได้นะ drop แสงได้ครับผมก็เช็คแบตเตอรี่ได้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ของกล้องเนี่ยมันก็ใช้ได้นานมาก นะครับใช้นานมากแต่ใช้ถ่าน สอง เอ ก็ได้ครับ ข้างในมันก็จะมีให้ใส่ล็อกถ่าน สอง เอ หรือจะใช้แบตเตอรี่ของ Panasonic ก็ได้นะครับซึ่งจะมีอะแดปเตอร์ให้ มาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เสริมมากับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอาจจะไปทำรีวิวตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆเพราะบางคนเนี่ยซื้อไปใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ไม่เป็นนะครับบางทีไม่เคยใช้แบตของ Sony มันจะมีเขี้ยวเขี้ยวตรงนี้ครับยืนอยู่ให้ใส่ล็อกเข้าไปง่ายครับเหมือนที่ผมใส่เนี่ยครับไม่ยากพอใส่เป็นก็แป๊บเดียวครับ ปรับเข้าไปพอลงล็อกก็ปึ๊บเข้าไปแค่นี้เองครับ เสร็จแล้ว ใช้เลยครับไม่มีสายเลยยางติดบนหลังกล้องโอเคไหมครับ อืมนะฮะ สวยงาม ครับปรับระดับได้นะครับมันจะมี hot shoe ล็อกแล้วก็มีปรับแกนตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้ผมก็ค่อนข้างจะยืดยาวมานานละนะครับแล้วก็ผมก็เลยขอจบการรีวิว เจ้า Sony นะครับ เอ่อ HXR-MC หนึ่งพันห้าร้อย พี นะครับไปก่อนนะครับอย่าลืมว่าต้องการรายละเอียดอะไรเนี่ยโทรมาสอบถามทางผมได้เลยนะครับผมยินดีผม ทาง DiGi DvReview จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ อย่าเราไม่ได้เน้นเป็นร้านขายนะครับ เราคือเป็น ร้านเป็นบริษัทที่ผลิตงานด้านนี้เหมือนเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงก็ เราพูดในแง่มุมของผู้ผลิตนะครับอะไรดีไม่ดีก็ว่ากันตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดนะครับแต่เป็นแค่ความคิดส่วนหนึ่งที่เราคิดออกมา แลกเปลี่ยนกันนะครับยังไงเพื่อนๆมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเราอย่าลืมเราไม่เน้นไม่ได้เน้นว่าเราจะขายแต่เราเน้นว่าเราแนะนำนะครับเพื่อนพอใจไปใช้งานหรือไม่พอใจอะไรมันก็ติชมกันได้เพื่อเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ขอจบการรีวิวเจ้า Sony ตัวนี้ไปก่อน คราวหน้าจะมาพบกับเอ่อ Panasonic เอช ดี พัน พี เอ้ย ขออภัยครับ Panasonic เอ็ม ดี เอช วัน นะครับ ซึ่งก็เพิ่งออกเหมือนกัน ก็ไล่เลี่ยกับตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นคู่แข่งกันเลย ตอนนี้เวลาใครทุกคนจะซื้อจะถามว่าไอตัว เอช ดี เอ่อ เอ็ม ดี เอช วัน กับตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ของแต่ทั้งสองรุ่นก็เขาเรียกมันก็จะต่างกันในบางเรื่องนะครับ แต่การใช้งาน ง่ายยากไม่เหมือนกันจากที่ผมลองใช้นะครับ ตัวนี้อาจจะต้อง คือมันมันจะมันมันจะต้องกดยุ่งยากเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละครับ เพราะว่ามันตัวตัวล่างตัวเกรดล่าง แต่ว่ามัน มันจะมีจุด ที่การ control เนี่ยจะใช้งานง่ายยากเนี่ยจะเห็นกันอยู่ว่ายี่ห้อรุ่นทั้งทั้งสองรุ่นเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มันจะได้เปรียบตรงที่มันมี flash flash memory ในตัว สามสิบสอง กิกมาให้นะครับ ครับยังไงผม DiGi DvReview ก็ขอจบการรีวิวเจ้า Sony ตัวนี้ไปแค่นี้นะครับ คราวหน้าก็เดี๋ยวมาพบกันในกล้องรุ่นต่อไปแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่มาติชม ขอขอบคุณที่ให้มาเป็นกำลังใจและอย่าลืมตอนนี้ DvReview มี แฟนเพจใน Facebook นะครับ ยังไงก็สามารถจะเป็นไปเป็นเพื่อนเป็นแฟน DvReview กันได้นะครับใน Facebook เพื่อจะเพื่อนๆสามารถจะได้รับข่าวสารที่รวดเร็ว ค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับ ผมก็จะไปจะอัพอะไรอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็จะเชื่อมกับในส่วนของเว็บไซต์ด้วยนะครับ ติดตามได้สองส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีก็จะมานำเสนอนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ